ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำประวัติของพุทธสาวกทั้งหลายนะโยมพุทธสาวิกาซึ่งท่านประพฤติ เนกขัมมะโดยเฉพาะการออกบวชนะมาเป็นตัวอย่างให้ญาติโยมได้ฟัง เพื่อเป็น ตัวอย่างอุทาหรณ์ในธรรมกถา ที่ว่าด้วยเนกขัมมานิสังสกถานะกถาว่าด้วยอานิสงส์ ของการไม่ติดในกามญาติโยมก็ได้ติดตามรับฟังมาหลายวันโดยตลอดนะก็คงจะ มีจิตใจที่ปล่อยวางจากกามคุณทั้งหลายได้ไม่มากก็น้อยนะโยม นะเพราะว่า บุคคลเหล่านั้นเขาก็ยังทำได้นะเราก็ ยังคือว่าเป็นคนเหมือนกันทำไมจะทำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะทำได้ ไม่มากนะทำได้พอกำลังของเราก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำเลยโยมการ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีนี้ก็เป็นปัจจัย ให้เรา ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันนะโยมเราอย่าไปติด ในกามให้มากจนเกินไปโยมดูพุทธสาวกพุทธสาวิกาเป็นตัวอย่างบ้าง วันนี้อาตมาเลือกเอาเรื่องของ ภิกษุณีนะโยมพระนางเขมา เถรีนะซึ่งเป็นมเหสีของ พระเจ้าพิมพิสารนะ เป็นถึงขนาดมเหสีก็ยัง สละสมบัติมากมายออก ผนวดเป็นภิกษุณีได้โยม อยู่ใน เถรีคาถานะโยม ทีนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรโยมฟังดู คาถาว่าทหาราตุวังรูปะวตีดังนี้เป็นต้น เป็นคาถาของพระเขมาเถรี พระเถรีรูปนี้ ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปุถุมุตตระนะคล้ายๆกับ เรื่องของ นางภัททกาปิลานีนะโยมนะ อา อาศัยคนอื่นเลี้ยงชีพเป็นทาสีหญิงรับใช้ ของคนอื่นๆอยู่ในกรุงหังสวดี นางเลี้ยงชีวิต อยู่ดูอยู่ได้ด้วยการช่วยขวนขวาย การงานของคนเหล่าอื่น แสดงว่าเป็นคนรับใช้นะเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นกรรมกรโยม คือเป็นทาสีนะพูดง่ายๆนะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะโยมเป็นทาสีนะ ทีนี้เป็นอย่างไร วันหนึ่งได้เห็นพระสุชาตะเถระ อัครสาวก ของพระปุถุมุตตระ สัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังเที่ยวบิณฑบาต ได้ถวายขนมสามก้อน วันเดียวกันนั้น ก็ได้สละผมของตนถวายเป็นทาน แก่พระเถระ ทำความปรารถนาว่า ข้าพเจ้าพึงเป็นพุทธสาวิกา ผู้มีปัญญามากในอนาคต โอ้ตรงนี้ ถวายผมโยมสละผมคงจะตัดผมไปขายนะเพราะนางยากจนมากนะ นางยากจนเป็นคน รับใช้เป็นทาสีเขาเงินทองก็ไม่มีแต่ว่าตัวเองมีผมที่สวยนะโยม เรียกว่า ขาย ขายผมนะเอาเงินมาซื้อ ทายธรรมเนี่ยถวาย แก่พระเถระตั้งความปรารถนาว่าอนาคตการเนี่ย ขอให้ได้เป็น เช่นกับ ภิกษุณีที่ มีปัญญามากนะในอนาคตนะเหมือนกับพระพุทธเจ้า ที่กำลัง หมายความว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ ได้ทรง แต่งตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งเนี่ยไว้ในตำแหน่งเอตัคคะ ที่เป็นผู้เลิศในด้านของปัญญามากนะนางก็ตั้งความปรารถนาว่าขอให้เป็นพุทธสาวิกาผู้มีปัญญามากในอนาคต นางไม่ประมาทในกุศลธรรมตลอดชีวิต เที่ยวเวียนว่ายอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นมเหสีของท้าวเทวราช แห่งทวยเทพ ชะกามาวจรมีท้าวสักกะเป็นต้นโดยลำดับ เรียกว่าอานิสงส์ของ บุญกรรมในชาตินั้นนะ ทำให้เกิดในสวรรค์แทบจะทุกชั้นเลยนะโยมนะพอเกิดในชั้นใดๆก็เป็นมเหสีของ พระราชาในชั้นนั้นๆนะ และแม้ในมนุษยโลกก็เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ และพระเจ้าปัตภีมณฑลหลายครั้งเสวยมหาสมบัติแล้ว ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ก็เกิดในมนุษยโลก รู้เดียงสาแล้วฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา ได้ความสังเวช ใจ บวช ประพฤติโกมาริ บวชประพฤติโกมาริ พรหมจรรย์อยู่ถึงหมื่นปีอืมคล้ายๆกับว่าไม่ได้ออกบวชกายนะแต่บวชประพฤติ พรหมจรรย์ในเพศของ ฆราวาสโยมอยู่ถึงหมื่นปี เป็น พหูสูตร เป็นธรรมกถึก ทำกรรมที่ให้เกิดปัญญา ด้วยการกล่าวธรรมเป็นต้นแก่ชนเป็นอันมากคล้ายๆเป็น อุบาสิกาที่ศึกษาธรรมะ ไม่ได้แต่งงานนะโยม แล้วก็เป็นผู้ที่แสดงธรรมให้กับมหาชนมากมายคล้ายๆกับโยมบางคนในปัจจุบันนี้นะ ที่เป็นอุบาสิกาที่ศึกษาธรรมะมาตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆจนกระทั่งอายุ เยอะ มาถึงวัยชราแล้วก็ไม่ได้แต่งงานแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์สอนธรรมะ ในปัจจุบันนี้ก็มีหลายท่านนะโยมที่ประพฤติคล้ายๆกับ อดีตชาติของ พระนางเขมาเนี่ยโยม ทีนี้นางจุติจากภพนั้นแล้ว เที่ยวเวียนว่ายอยู่ในสุคติฝ่ายเดียว ในกัปนี้คือโลกของเราใบนี้นะครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ และพระนามว่าโกนาคมนะ ก็บังเกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยสมบัติรู้เดียงสาแล้วสร้างสังฆารามใหญ่ ได้มอบถวายแก่ ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แสดงว่าเกิดในตระกูลสูง ตระกูลที่มีโภคทรัพย์นะสามารถที่จะสร้าง วัด ใหญ่ๆได้แล้วก็มอบถวายวัดแด่พระสงฆ์โยม อันนี้ในสมัยของ พระพุทธเจ้าสามพระองค์นะโยม กกุสันทะแล้วก็โกนาคามนะอ่าสององค์นะ ทีนี้ ส่วนครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่ากัสสปะทศพล ได้เป็น พระราชธิดาองค์ใหญ่ พระนามว่าสมณี ของพระเจ้ากาสี พระนามว่า กิงกิ ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาแล้ว ได้ความสังเวชใจ ดำรงอยู่ ใน พระราชมณเฑียรอย่างเดียว ประพฤติ โกมาริพรหมจรรย์อยู่ถึง สองหมื่น ปีนะคือ เรียกว่าไม่ใช้ชีวิตคู่นะโยมนะ แต่ว่าไม่ได้ออกบวชนะแต่อยู่ในราชวังนั่นแหละในนิเวศนั่นแหละแต่ว่าประพฤติพรหมจรรย์อยู่ถึง สองหมื่น ปี ให้สร้างบริเวณอันน่ารื่นรม พร้อมด้วยพระกนิษฐภคินี ร่วมกันสร้างกับกลุ่มของ น้องสาวทั้งหลายนะ ทั้งหลายของพระองค์นะคือน้องสาวทั้งหลายของพระองค์มีพระนางสมณคุตตา เป็นต้น เสร็จแล้วได้มอบถวายแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นางได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ติดต่อกันมาในภพนั้นๆด้วยอาการอย่างนี้ เที่ยวเวียนว่ายอยู่ในสุคติ เท่านั้นในพุทธปาฐกาลนี้ก็บังเกิดในราชสกุลกรุงสาคระแคว้นมัทธะ มีพระนามว่าพระนางเขมา ทรงมีวรรณะ ดั่งทองโยมผิวพรรณดุจทองคำนะมีพระชวี เหมือนทองนางเจริญวัยเป็นราชกุมารีแล้ว ก็ไปเป็นพระเทวีของพระเจ้าพิมพิสารนะ จะเป็นมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร ครั้งเมื่อพระศาสดา ประทับอยู่ณ พระเวรุวัน ก็ยังเป็นผู้มัวเมาในพระรูปโฉม ทรงเกรงว่าพระศาสดาจะ ทรงแสดงโทษในรูป จึงไม่เสด็จไปเฝ้าพระศาสดา อันนี้ทั้งๆที่ พระเจ้าพิมพิสารนี่ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะ แต่นางก็ยังคือถึงแม้ว่าจะมีศรัทธาในพระศาสนา อยู่บ้าง แต่ว่าด้วย จิตใจที่ยังลุ่มหลงในร่างกายของตัวเองอยู่นะว่าร่างกายของ ตัวเองนี่สวยสดงดงามสมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่สมส่วนเนี่ย ก็ไม่อยากจะไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเพราะว่า เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็มักจะแสดงว่า รูปเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูดีสวยงามขนาดไหนมันก็เกิดมาจากสิ่งที่ปฏิกูลเป็นของปฏิกูลหลั่งไหลออกซึ่งของ ปฏิกูลมากมาย เดี๋ยวก็แก่งอม ผมงอกฟันหักเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ รูปมันมีโทษมากมาย นางก็พระนางไม่อยากจะไปฟังนะเพราะว่า กลัวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมาตำหนิ รูป ร่างกาย ของพระนางโยมจึงไม่อยากจะไปเฝ้านะ พระราชาโปรดสั่งให้ผู้คนทั้งหลาย เที่ยวประกาศ พรรณนา พระเวฬุวันทำให้พระเทวี ทรงเกิดความคิด ที่จะไปชมพระวิหาร ไปชมวัดนะโยมไม่ได้ไปฟังธรรมนะนี่ เมื่อพระเทวีทรงดำริว่า จำเราจักชมพระวิหารเพราะว่ามีคนมาโฆษณาว่าวิหารเวฬุวันเนี่ยสวยงามจริงๆดุจสวนนันทวันของทวยเทพนะ พระนางก็ทรงสอบถามพระราชาพระราชาก็ตรัสว่าเธอไปพระวิหาร ไม่พบพระศาสดาก็จะได้กลับมา <laughs> ไหนๆไปวิหารแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยนะ แล้วทรงให้สัญญาแก่พวกราชบุรุษว่า พวกท่านจงให้พระเทวีเฝ้าพระทศพล โดยพระการ ให้จงได้ คล้ายๆกับว่าให้ หมายว่าทำอย่างไรก็ได้ให้พระนางมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ พระเทวีเสด็จไปวิหาร เวลาล่วงไปครึ่งวัน ไม่ทรงพบพระศาสดาเริ่มเสด็จกลับนะ เพราะว่าเจตนาก็ไม่ได้ตั้งใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ ไปชมวิหารครึ่งวันตอนเช้าโยม ก็คิดจะกลับแล้วล่ะ ลำดับนั้นราชบุรุษทั้งหลายนำพระเทวี แม้ไม่ทรงปรารถนา เข้าไปเฝ้าพระศาสดาจนได้พระศาสดาทรงเห็นพระเทวีนั้นกำลังเสด็จมา จึงทรงเนรมิตหญิง คล้ายนางเทพอัปสรด้วยฤทธิ์ ทำให้ถือพัดใบตาลถวายงานพัดอยู่ พระนางเขมาเทวี ทรงเห็นหญิงนั้น ทรงดำริว่า หญิงชื่อเห็นป่านนี้ มีส่วนเปรียบ ด้วยนางเทพอัปสร ยืนอยู่ไม่ห่างพระผู้มีพระภาคเจ้า เราไม่พอที่แม้แต่จะ เป็นหญิงรับใช้ ของหญิงเหล่านั้นได้เลย เราต้องเสียหายด้วยอำนาจจิตชั่ว เพราะเหตุเล็กๆน้อยๆทรงถือเอานิมิต ประทับยืนมองดูหญิงนั้นคนเดียวอืมโยมอันนี้ก็เป็น พุทธบารมีนะเป็น พุทธวิสัยของ พระพุทธเจ้านะที่พระองค์จะทรงโปรดบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น ก็ย่อมจะ ใช้ อุบาย ไม่เหมือนกันนะโยม อย่างพระนางเขมาเนี่ย พระนางก็ เรียกว่าหลงไหล มัวเมาอยู่กับ รูปร่างกายของตัวเองว่าสวยเลิศกว่าหญิงทั้งปวง ไม่มีหญิงคนไหนที่จะมาสวยสู้กับเราได้นะก็เกิดมานะถือตัวดูหมิ่นคนอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่พระองค์ก็ทรงเนรมิต ผู้หญิงเหมือนกับ นางฟ้าเทพธิดายืนถืองานพัดพระองค์อยู่เบื้องหลังนะ เรียกว่าสวยงามมากกว่าพระนางเขมาเปรียบเทียบไม่ได้เลย พอนางมาเห็นเข้าก็ตะลึงในความงามนะ นะตะลึงในความงามของ เทพธิดาที่กำลังยืนถวายงานพัด พระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยก็เกิดความรักใคร่ ใน หญิง ที่พระเจ้าเนรมิตนะนะ พอเปรียบเทียบระหว่างหญิง คนนั้นกับตัวเองเนี่ยตัวเองแทบจะ เปรียบเทียบกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลย ตัวเองเนี่ยเหมาะที่จะ เป็นหญิงรับใช้ผู้หญิงคนนั้นมากกว่านะเมื่อก่อนเราคิดว่า เราสวยงามมากกว่าใครๆแล้วเนี่ย แต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับหญิงคนนี้โอ้โห เมื่อก่อนเราคิดไม่ดีนะคิดว่าตัวเองนะสวยกว่าคนอื่นๆเรียกว่า เราต้องเสียหายด้วยอำนาจจิตชั่วนะ นะเพราะเหตุเล็กๆน้อยๆคือมายึดถือ ในร่างกายของตัวเองว่าสวยว่างามอยู่กำลังยืนพิจารณาอยู่อย่างนี้นะ เมื่อพระนางกำลังทอดพระเนตรอยู่ หญิงนั่น ก็ล่วงปฐมวัยอันนี้เป็นอิทธิฤทธิ์ ของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์ทรงบันดาลให้ผู้หญิงสวยๆกำลังถวายงานพัดอยู่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปคืออืม โตขึ้นเรื่อยนะแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อยโยม แล้วก็ล่วงมัชฌิมวัย จนกระทั่งถึงปัจฉิมวัยแล้ว ฟันหัก ผมผมงอก หนังเหี่ยว ล้มกลิ้งลง พร้อมกับ พัดใบตาลด้วยพระกำลังอธิษฐานของพระศาสดา จากนั้นเพราะเหตุที่ทรงบำเพ็ญบารมีไว้พระนางเขมาทอดพระเนตรเห็นเหตุนั้นแล้วก็ทรงพระดำริว่า สรีระแม้อย่างนี้ ยังถึงความวิบัติเช่นนี้ สรีระของเราก็จะมีคติอย่างนี้เหมือนกัน ลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบวาระจิตของพระนางแล้ว ก็ตรัสพระคาถาว่า ชนเหล่าใดกำหนัดอยู่ด้วยราคะ ย่อมตกไปสู่กระแสตัณหา เหมือนแมงมุม เหมือนแมลงมุมตกไปยังใยที่ตัวเองทำไว้ฉะนั้น ชนเหล่านั้น ตัดกระแสตัณหานั้นเสียได้แล้ว เป็นผู้หมด อาลัยละกามสุขได้ ย่อมงดเว้นกิจคฤหัสถ์บวชอยู่ โยมนะ เป็นการตรัส แทงใจดำของพระนางเขมาเลยว่างั้นเถอะโยมที่จริงพระนางก็กำลังพิจารณา อนุโลมปฏิโลมน้อมไปน้อมมาระหว่างกายนี้กับกายนั้นนะ กายนี้เป็นฉันใดกายนั้นก็ฉันนั้นกายนั้นเป็นฉันใดกายนี้ก็ฉันนั้นนะ ขนาดรูปร่างกายที่สวยสดงดงามขนาดนั้นก็ยังเปลี่ยนแปลงโยม เปลี่ยนแปลงเป็นหนังเหี่ยวผมงอกฟันหัก ล้มกลิ้งลง จะป่วยกล่าวไปย้ายถึงร่างกายของเราซึ่ง เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พอดำริ อย่างนี้เกิดปัญญาอย่างนี้ พระองค์ก็ได้ทรง ตรัส พระดำรัส ซึ่งเป็น ธรรมะ ที่ถือว่า ไปแทงใจดำของนางพอดีว่างั้นเถอะเพราะนางปกติก็กำหนัด รักใคร่อยู่ด้วยราคะ ในรูปสมบัติของตัวเองนะ พอตัดอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีตัณหาก็ จะอยู่เป็นคฤหัสถ์ไม่ได้นะคนที่หมด อาลัยในกามแล้วก็จะ ไม่ครองฆราวาสหรอกก็จะต้องออกบวช ทีนี้ จบ พระคาถาพระนางเขมานั้นบรรลุ พระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาโอ้โหโยมเนาะ ฟังพระคาถาแค่ สองคาถาโยม บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ย ส่วนคำที่มาในอปาทานว่าฟังคาถานี้แล้ว ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ทรงขอให้พระราชาทรงอนุญาตแล้ว ทรงผนวดแล้วบรรลุ พระอรหันต์ ในข้อนั้น มีพระบาลีในคัมภีร์อปาทานดังนี้อ๋อ ในอปาทานซึ่งแสดงเรื่องของ อพระนางโดยละเอียดนะ ในอปาทานจะกล่าวว่า นางได้บรรลุเป็นโสดาบันด้วยพระคาถานี้นะแล้วก็ทูล พระราชาโยมขอบวชเป็นภิกษุณีโยม พระราชาก็ได้ทรงอนุญาตให้บวชเป็นภิกษุณี เมื่อบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็ได้มาบรรลุเป็น พระอรหันต์ในเพศของภิกษุณี ซึ่งตรงนี้ก็กล่าวไว้ในอปาทานโยม นี้ข้อความในอปาทานในตอนต้นๆก็คล้ายๆกับเรื่องของ นางภัททกาปิลานีนะเพราะว่านางได้กล่าวถึงประวัติของตัวเองว่า เคยไปเกิดเป็นอะไรมาไปทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ตรงนี้อาตมาจะ ไม่ขออ่านนะโยมนะเพราะว่าเวลาก็ จวนจะหมดลงแล้วนะโยมก็มาฟังตอนสุดท้ายเลยนะว่าเป็นอย่างไรโยม ในตอนสุดท้ายนี้ท่านบอกว่า ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นทรงประคองอัญชลีตรัสว่าดูก่อนพระน้องนางพี่อนุญาตแก่พระน้องนาง บรรพชาจงสำเร็จ แก่พระน้องนางเถิด ครั้งนั้นข้าพเจ้าบวชแล้วได้เจ็ดเดือนเห็นความเกิดดับ และ เห็นความเกิดและความดับของประทีปมีใจสังเวชเบื่อหน่ายในสัพพสังขาร ฉลาดในปัจจัยาการก้าวล่วงโอคะทั้งหลายแล้วก็บรรลุ พระอรหันต์เป็นผู้ชำนาญในฤทธิ์ ในทิพโสตและเจโตปริยญาณรู้ชัดบุพเพนิวาสานุสติญาณชำระทิพยจักษุให้บริสุทธิ์ มีอาสวะทั้งปวงหมดสิ้นแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มี ญาณอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าในอัฏฐธรรมนิรุตติปฏิภาณนั่นคือปฏิสัมภิทาสี่นะเกิดขึ้นแล้วในพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในวิสุทธิทั้งหลาย แกล้วกล้าในกถาวัตถุ รู้จักในแห่งอภิธรรมมีความชำนาญในศาสนา ภายหลังพระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามปัญหาละเอียด ในโตรณวัตถุข้าพเจ้าก็ถวายวิสัชนาตามความเป็นจริง ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระสุคตแล้ว ทูลสอบถามปัญหาเหล่านั้น พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์เหมือนอย่างที่ ข้าพเจ้าถวายวิสัชนาแด่พระองค์ พระชินพุทธเจ้ายอดนรชน ทรงพอพระทัยในคุณสมบัตินั้นจึงทรงสถาปนาข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะว่า เป็นเลิศของภิกษุณีผู้มีปัญญามาก ข้าพเจ้าเผากิเลสทั้งหลายแล้วพระพุทธศาสนาข้าพเจ้าได้ทำเสร็จแล้วดังนี้แล อันนี้ก็คือว่า ยกย่องเป็นเอตทัคคะเป็นผู้เลิศของผู้มีปัญญามากเหมือนกับพระสารีบุตรนะโยมนะ ที่พระองค์ทรง ยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะของภิกษุผู้เลิศในด้านของปัญญา ถ้าภิกษุณีก็คือพระนางเขมานี่แหละโยม อ่าทีนี้ ข้อความเป็นอย่างไรเวลาก็จวนจะหมดลงแล้วนะ อ่าตรงนี้ก็ ท่านก็พูดถึงเรื่องเล็กน้อยนะว่า พระนางไปพักอยู่ที่ โคนไม้ต้นหนึ่งโยม แล้วก็มารผู้มีบาปก็มาชวนประเล้าประโลมให้ อ่าพระนางเนี่ยยินดีในกิเลสเนี่ยนะนางก็ได้ตอบ มารนั้นไปโยม ตัวนี้ข้อความก็คล้ายๆกับเรื่องในสคาถวรรค ที่มารมา อ่ามารมารบกวนภิกษุณีนะ ตัวนี้อาตมาคงไม่อ่านนะโยมโยมฟังเรื่องราวของ พระนางเขมาเถรีที่ออกบวชสละกามออกบวชเป็นอย่างไรโยมก็นำไปพิจารณาก็แล้วกันนะโยมนะ ข้อความก็คงจะเข้าใจชัดเจนดีแล้วเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะ อาตมาภาพพระปริญญา ปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร